สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะพา FC ทุกๆท่านไปชมงานพุทธศิลป์นะงานพุทธศิลป์สุดสวยหายากนะ รอบนี้เราได้มาหลายรายการนะหลายรายการเลย ก็เดี๋ยวเรามาให้ FC ได้รับชมกันนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น นี่ฮะ หลวงพ่อพัฒน์ศตวรรษพันล้านนะเป็นเหรียญหล่องานพุทธศิลป์ ที่ จะเรียกว่าไง วิจิตรจินดาเลยดีกว่านะสวยงามมากๆนะถือว่าน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับรุ่นนี้เพราะว่าเป็นงานพุทธศิลป์ที่ ไม่ค่อยมีนะจำนวนการจัดสร้างน้อยมากนะเดี๋ยวเราจะมาเกริ่นเรื่องจำนวนการจัดสร้างกันก่อนนะมา มีทั้งหมดอยู่แค่18รายการนะพระมีทั้งหมดอยู่แค่18รายการนะรายการแรกเป็นเนื้อทองคำนะสร้างแค่9องค์บนโลก รายการที่2เนื้อเงินซาตินองค์พระทองคำสร้างแค่19องค์บนโลกนะ แล้วก็เนื้อที่3นะเนื้อเงินชุบทองลงยาสร้าง299องค์นะ รายการที่3รายการที่4นะ4นี่จะมี2รายการนะ4จะเป็นเนื้อเงินวาวนะฮะลงยาสีส้มสร้าง299นะ แล้วก็ รายการที่2นะฮะเนื้อเงินลมซาตินอีกสร้าง299เช่นกันนะนี้น่าจะมาเป็นชุดนะน่าจะมาเป็นชุดรายการที่4รายการที่5เนื้อนวะชุบทองลงยานะสร้าง699ส่วนรายการที่6นะรายการที่6เนี่ยเรามีนะวันนี้เดี๋ยวจะให้ FC ได้รับชม6เนื้อนวะองค์ชุบเงินสร้าง599องค์นะฮะสร้าง599องค์รายการที่7นะรายการที่7นี่ เนื้อบรอนชุบ3กษัตริย์สร้าง 1,199 องค์นะ7นะต่อไปรายการที่8นะฮะรายการที่8เนื้อบรอนชุบทองลงยาสร้าง899 องค์นะฮะต่อไปรายการที่9นะฮะรายการที่9เนี่ยเนื้อบรอนชุบทองลงยาเช่นกันนะแต่คนละสีนะสร้าง899 8กับ9เป็นเนื้อบรอนชุบทองลงยาเหมือนกันแต่คนละสีแค่นั้นเองนะเดี๋ยวผมจะเทียบความแตกต่างให้นะรายการที่10เนื้อบรอนลงยานะรายการที่10เนื้อบรอนลงยานะเราไม่มีอันนี้ เนื้อรายการที่11นะฮะเนื้อบรอนชุบทองนี่รายการที่11เรามีนะฮะเดี๋ยวจะให้รับชมรายการที่12ผมก็มีนะฮะเนื้อบรอนชุบทองสวิต นี่12 12นะฮะเนื้อบรอนชุบทองสวิต โอ้โหสวยงามแน่นอนนะและก็รายการที่13นะฮะ13จะเป็นเนื้อบรอนประกายรุ้งนะองค์ชุบทอง นี่13นะฮะเดี๋ยวแกะให้ชมทุกรายการเลยนะฮะจะได้เห็นองค์จริงๆนะ14เนื้อบรอนลมซาตินนะสร้าง899นะผมลืมบอกจำนวนนี่11นะ11สร้างอยู่699 12สร้างอยู่699 13สร้างอยู่699นะฮะ14บอลซาตินสร้าง899นะ15เนื้อบรอนเปิดผิวสร้าง899นะแล้วก็ที่เหลือเป็นไม่มีจัดจำหน่ายนะฮะไม่มีจัดจำหน่ายเนี่ยรายการที่16แจกศูนย์จอง สร้าง199องค์นะฮะรายการที่17แจกกรรมการสร้าง99องค์แล้วก็รายการที่18นะถวายวัดอีก99องค์รวมทั้งหมด18รายการเรามี6 7 8 9 11 12 13นะอันนี้ซ้ำนะอันนี้ซ้ำนะเดี๋ยวแกะทั้ง7องค์7รายการให้ดูนะ7องค์7รายการให้ดูมาผมจะเริ่มตั้งแต่รายการ ท้ายๆมาก่อนนะฮะท้ายๆมาก่อนนี่คือรายการที่13นะรายการที่13เขาบอกว่าเป็นอะไรเอ่ย13เนื้อบรอนประกายรุ้งนะฮะองค์พระชุบทองโอ้โหเนี่ย ข้างนอกเป็นซีลใสแล้วก็มีสติกเกอร์นะมีสติกเกอร์ผมก็ลืมบอกนี่ หลวงพ่อพัฒน์ศตวรรษพันล้านรายการที่13นะรายการที่13โอ้ยงานงดงามมากๆฮะกล่องข้างนอกเป็นกล่องกระดาษสีขาวนะฮะสกรีนด้วยสีทองรูปเหรียญแบบนี้นะฮะแล้วมีคำว่าหลวงพ่อพัฒน์ศตวรรษพันล้านนี่ โอ้โหเอาออกมาปุ๊บนะฮะมีกล่องไม่ใช่กำมะหยี่นะฮะน่าจะเป็นกระดาษนะกระดาษสกรีนด้วยสีทองอีกชั้นหนึ่งนะฮะเหมือนกันเลยด้านนอกกับด้านในนะฮะ นี่ นี่ให้เห็นกันทุกมิตินะ มาแล้วฮะมาแล้วฮะโอ้โหด้านในก็สกรีนเหมือนกันนะฮะ มาชมองค์จริงๆกัน โอ้โห องค์นี้งดงามมากฮะนี่ฮะจะมีสติกเกอร์ เขียนเลขไว้นะฮะเลขโค้ดนะเลขโค้ดพระนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้ตำแหน่งเลขโค้ดให้กับ FC ทุกๆท่านได้รับชมนี่ฮะ โอ้โหเนื้อนี้สวย สวยมากๆฮะนี่ ด้านบนจะเป็น หัวช้างเอราวัณนะสามเสียนนะครับบนสุดจะเป็นพระพุทธนะบนสุดจะเป็นพระพุทธใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ นะ ด้านซ้ายขวาเป็นพญานาคนะฮะเป็นพญานาค ด้านล่างสุดเป็นสิงห์จ้ะพี่ด้านล่างสุดเป็นสิงห์นะฮะตรงกลางนะเป็นรูปหล่อเต็มองค์นะเต็มองค์หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับด้านหลังโอ้โหดูดิ มีคำว่า100นะฮะยอ เป็นครบรอบ100ปีหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะฮะ เดี๋ยวนะปกติผม จะเจอเลขอยู่ เดี๋ยวนะเลขจะมีอยู่แถวข้างหลังนี่แหละ นี่ เลขเล็กมากๆนะฮะเลขเล็กมากๆจะอยู่ข้างหลังข้างตัวนาคนี่นะ นี่นะฮะนี่ เลขกับ โค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ เห็นแต่ว่าไม่ค่อยชัดนะฮะ นี่ เราจะซูมกันให้เห็นชัดๆนี่แค่รายการที่13นะเดี๋ยวถ้าบนกว่านี้จะสุดกว่านี้นะฮะจะสุดกว่านี้นะ นี่นะนี่รายการที่13โอ้โหงดงามเหลือเกินนะ ลายเล็กลายน้อยนี่สุดยอดนะฮะ พญานาคนี่ชัดยันเกร็ดดูดิชัดยันเกร็ดพญานาคนะฮะ จริงเขาเป็น4ชิ้นประกบนะข้างบนนี่1ชิ้นนะฮะซ้าย องค์หลวงพ่อ1ชิ้นนะซ้ายขวานะแล้วก็ เหมือนจะองค์ ฐานนะฐานนี่อีก1ชิ้นนะพญานาค1ชิ้นข้างบน1ชิ้นฐาน1ชิ้น3ชิ้นละแล้วองค์หลวงพ่ออีก1ชิ้นเป็น4ชิ้นนะ นี่นะครับนี่คือรายการที่13นะรายการที่13ผมวางตรงนี้ให้ FC ก่อนนะครับต่อไปรายการที่12นะฮะรายการที่12เขาบอกว่าเป็น เนื้อบรอนซ์ชุบทองสวิตนะฮะเนื้อบรอนซ์ชุบทองสวิตมาชมกันนะฮะเนื้อบรอนซ์ชุบทองสวิตคืออะไร โอ้โหนี่ฮะ เนื้อบรอนซ์ชุบทองสวิตนั่นก็คือ องค์ชุบทอง นะฮะพ่นทรายนั่นเององค์ชุบทองพ่นทรายนะฮะ นี่มี background หลังให้เห็นซะหน่อยอุ้ย ยังกระทองคำเอาง่ายๆนะยังกระทองคำเลย นี่มองมุมไหนก็สวยนะด้านล่างมีสิงห์โอ้ยดูกระหนกสิงห์ดิสวยงามมากๆนะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะด้านหลังมีเศียรพญานาคโผล่มาด้านหลังนี่ด้วย ทั้งหมดจะมีด้านละ3นะด้านละ3เศียร นี่ฮะนี่คือรายการที่12นะฮะชุบทองนะฮะชุบทองสวิตนี่คือรายการที่12นะฮะ ต่อไปรายการที่11บ้างดีกว่านะฮะรายการที่11รายการที่11เนี่ยเป็นชุบทอง โอ้โหแต่เป็นชุบทองขัดเงาฮะชุบทองขัดเงาโอ้โหผมขออนุญาตนะเดี๋ยวเรามาเทียบกันอันนี้รายการที่11นะฮะบรอนซ์ทองนะฮะ เนื้อบรอนซ์ชุบทองขัดเงา ลองเทียบระหว่างบรอนซ์ชุบทองกับบรอนซ์ พ่นทรายนะฮะก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะแตกต่างกันนิดหน่อยสำหรับเนื้อบรอนซ์ นี่นะฮะ ชุบทองเหมือนกันแต่องค์หนึ่งจะเป็นชุบทองพ่นทรายอีกองค์หนึ่งจะเป็นชุบทองขัดเงานะฮะอันนี้ นี่นะครับ ต่อไปนะครับมาต่อกันที่รายการที่ อันนี้รายการที่13 12 11นะฮะรายการที่9จะพี่จ๋ารายการที่9เป็นบรอนซ์ ชุบทองลงยานะฮะรายการที่9เนื้อบรอนซ์ชุบทองลงยาสีกล่องจะเปลี่ยนไปแล้วนะสีกล่องจะเปลี่ยนไปแล้ว จากกล่องสีดำกลายเป็นกล่องสีทอง ด้านหน้าจะเปลี่ยนเป็นสีทองแล้วนะครับสกรีนเหมือนเดิมทุกอย่างนะสกรีนเหมือนเดิมทุกอย่างแค่เปลี่ยนฝาหน้าเท่านั้นโอ้โหนี่ฮะ ขออนุญาตนะพี่นะเพราะว่ามันงดงามเหลือเกินฮะนี่ฮะนี่คือเนื้อบรอนซ์ชุบทองลงยาฮะโอ้โหลงยาบอกเลยว่าเทพมากๆนะฮะลงยาเทพมากๆดูดิ โอ้โหลายโอ้โหดูนี่ฮะลายกระนงกระหนก โอ้โหสิงห์ด้านล่างสีแดงนะสิงห์สีแดงนะฮะนาคสีม่วงช้างสีฟ้านะฮะ ลงยาจีวรด้วยโอ้โหงานจิวเวลรี่ฮะอันเนี้ยงานจิวเวลรี่เลยนะฮะสวยงามมากๆเจ็บแต่จบผมบอกเลยงานนี้เจ็บแต่จบนะฮะโอ้โหสวยอย่างนี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะฮะนี่ run เลข run number จะอยู่ที่ข้างตัวของพญานาคนะฮะ ด้านหลังนะ ตัวเล็กๆเล็กนะ นี่คือเนื้อบอลทองนะบอลทอง ลงยา มาเดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่อยๆนะต่อกันเรื่อยๆต่อไปนะต่อไปรายการที่8ฮะรายการที่8ขอดูใบรายการนิดหนึ่งนะรายการที่8เขาบอกว่าคือเนื้อบรอนชุบทองลงยาอีกเช่นกันเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบ8กับ9ให้นะ8ก็บอลชุบทองลงยา9ก็บอลชุบทองลงยานะสีจะต่างกันอย่างไรเดี๋ยวเรามาชมกันกล่องเหมือนกันทุกอย่างนะกล่องเหมือนกันทุกอย่างแต่สีข้างในจะต่างกันจ้ะ โอ้โหเนี่ยฮะของจริงของจริงฮะองค์นี้โอ้โหดูดิดูดิ ปั๊บ จากนาคสีม่วงจะกลายเป็นนาคสีฟ้านะฮะส่วนด้านบนนะช้างสีฟ้าจะกลายเป็นช้างสีน้ำตาลแบบนี้นะสิงห์จากสีแดงจะกลายเป็นสีเขียวนี่ฮะ แต่สีทองนี่ทองเหมือนกันเลยนะทองเหมือนกันแค่ลงยาต่างกันเท่านั้นนะลงยาแค่คนละสีเท่านั้น นี่นะรายการที่8กับรายการที่9งดงามมากๆฮะหายากจริงๆสำหรับรายการแบบนี้นี่ ดูด้านหลังซะก่อนนะด้านหลังฝั่งหนึ่งจะเป็นสีเขียวตรงเลข100นะ ฝั่งหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะบางท่านบางคนเอ้ยขอนาคสีม่วงแล้วกันเพราะเกิดวัน พี่บีอาจจะเฮ้ยผมเกิดวันเสาร์พี่ผมขอนาคสีม่วงแล้วกันได้เช่นกันนะ ต่อไปนะต่อไปจะมาชมรายการที่7นะรายการที่7เขาว่าคือเนื้ออะไรเอ่ยรายการที่7 3K ฮะ 3K นะ1,199 องค์นะสร้าง 1,199 องค์จำนวนการจัดสร้างเยอะกว่าทุกรุ่นเลยนะ แต่ว่าเพราะว่านิยมถึงได้สร้างเยอะนะรายการนี้เป็นรายการที่ขายดีที่สุดนะขายดีที่สุดนะสำหรับรายการนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โห ปั๊บเขาให้โอ้โห เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นี่ฮะ 3K ของจริงฮะ โอ้โห งดงามมาก เนี่ยมองทุกมุมเลยสวยงามจริงๆนะองค์เป็นสีเงินนะฮะองค์เป็นสีเงินนะจีวรสีทองนะส่วนสีนาคก็อยู่ที่ องค์นาคนะองค์นาคจะเป็นสีนาคเกล็ดทองนะฮะสิงห์ด้านล่างเป็นสีทองแต่ช้างเอราวัณเป็นสีเงิน โอ้โหต้องยอมอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่า ของเขาสวยจริงนะฮะมิหน้าเราทำไมถึงเป็นเนื้อที่หมดไวที่สุดนะเป็นเนื้อที่หมดไวที่สุดสำหรับรายการ 3K ฮะ ต่อไปรายการที่6เนื้อนวะนะฮะเนื้อนวะรายการที่6นะ มาชมกันนะนี่เป็น รายการสูงสุดที่ผมมีนะตอนนี้แล้วนะสูงสุด รายการที่6เนื้อนวะนะเนื้อนวะเนี่ยกองจะเปลี่ยนสีไปนะกองจะเปลี่ยนสีไปกลายเป็นสีแดงนะกลายเป็นสีแดงแบบนี้เลย มาชมกันนะ โอ้โห นี่ โอ้โหองค์สีเงินฮะองค์สีเงินฮะเป็นไงฮะ โอ้โห ดู เหมือนงานซาตินเลยนะเหมือนงานซาตินเลย นี่องค์ พญานาคช้างสิงห์นะฮะเป็นนวะนะฮะส่วน องค์หลวงพ่อนะเป็นชุบเงินแท้นะชุบเงินแท้นะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เราจะให้ชมกันชัดๆนะ นี่ โอ้โห มองมิติไหนก็สวยฮะดูฮะ นี่ นี่คือรายการนะนี่คือรายการที่6นะฮะนวะนะมวลสารดีนะเพราะว่าเป็นเนื้อนวะนะสองรายการนี้สวยนะแต่รายการอื่นก็ลดหลั่นกันลงไปนะฮะเรื่องเนื่องด้วยราคาด้วยนะราคาด้วยนะเนื้อบนก็จะมีราคาสูงนะเนื้อลดหลั่นลงมานะก็ราคาก็จะลงมาตามนะครับก็ฝาก FC ทุกท่านไว้ด้วยนะงานพุทธศิลป์น่าเก็บจริงๆนะผมว่าเก็บงานพุทธศิลป์นะหนึ่งสร้างน้อยนะสร้างน้อยไม่ค่อย ราคาไม่ค่อยตกหรอกเท่าที่ผมดู เริ่มเก็บงานพุทธศิลป์มานะราคาเนี่ย มีแต่ขึ้นนะเพราะว่าใครเห็นใครก็หวงนะใครที่มีเขาจะปล่อยออกท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างจะน้อยนะอันนี้เนี่ยพระเพิ่งออกนะพระเพิ่งออกงานพุทธศิลป์สวยๆแบบนี้ค่อนข้างจะหายากเดี๋ยวผมจะมารีวิวที่จริงผมเก็บสะสมเดี๋ยวผมจะเอางานที่เก็บสะสมออกมารีวิวให้กับ FC ทุกๆท่านได้รับชมกันว่าเก็บงานพุทธศิลป์เนี่ยสวยยังไงนะแล้วก็ดูมีเสน่ห์พี่เอาออกจากกล่องมาส่องเมื่อไหร่สวยเมื่อนั้นนะแนะนำเลยสำหรับ งานพุทธศิลป์นะแล้วก็มีกลุ่มที่เล่นหาเฉพาะงานพุทธศิลป์นะมีชาวต่างชาตินะชาวต่างชาติที่ชอบงานพุทธศิลป์เนี่ยอยู่เยอะนะเยอะนะแล้วพอเราขายมีคอนแทคมีลูกค้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยพี่จะได้ราคาที่สูงขึ้นไปนะสูงขึ้นไปอีกนะเพราะงานพุทธศิลป์หนึ่งสร้างน้อยนะสร้างน้อยนะอย่างมากก็ รุ่นเนี้ยสร้างเยอะสุดคือ 1,199 องค์ 1,200 ว่างั้นนะ สร้างเยอะสุด 1,200 ต่อเนื้อใช่ไหมต่อเนื้อนะ ที่เหลือน้อยลงน้อยลงมาเรื่อยๆนะก็ ยิ่งเรามีเนื้อน้อยๆนะความต้องการของท้องตลาดมีเยอะเนี่ยเราก็จะได้ราคานะได้ราคาอ่ะใครที่สนใจนะสามารถติดต่อเราเข้ามาได้ทุกช่องทางนะ สนใจรุ่นไหนเนื้ออะไรรายการที่เท่าไหร่นะแจ้งผมได้นะติดต่อเราได้ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะหรือทาง LINE นะผมจะเดี๋ยวผมส่งใบรายการให้นะว่า รายการมีรายการที่เท่าไหร่บ้างเนื้ออะไรจำนวนการจัดสร้างเท่าไหร่เนี่ย จะได้เป็นตัวประกอบการตัดสินใจของ FC ทุกๆท่านนะว่าเฮ้ยมันสร้างน้อยจริงนะงานสวยจริงนะเนี่ยเราต้องได้เห็นองค์จริงๆนะบางทีเห็นแต่กล่องเห็นแต่รูปเนี่ยเห็นแต่กล่องเห็นแต่รูปเฮ้ยเราว่าสวยแล้ว แต่องค์จริงน่ะสวยกว่ารูปอีกนะฮะสวยกว่ารูปอีก หาค่อนข้างยากที่พระองค์จริงจะสวยกว่ารูปอีก รูปตอนออกแบบมาสวยสวยบางรุ่นนี่โอ้ยทำเหรียญจริงออกมาขี้เหร่เลยก็มีนะแต่อันเนี้ยสวยจริงๆสวยเกิน การออกแบบด้วยซ้ำนะก็ต้องขอบคุณ ผู้สร้างนะที่สร้างพระดีๆแบบนี้ให้เราได้มาสะสมกันนะฮะก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็ฝากนิดเดียวนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับว่ารอบหน้าเราจะมีคลิปอะไรมาลงนะสำหรับวันนี้ขอตัวลา FC ทุกๆท่านไปก่อนสวัสดีครับ